สวัสดีค่ะ บ่ายสองโมงของทุกๆวันเราก็จะมานึ่งตัวขนมถ้วยนะคะ ตัวขนมเราจะใส่ใบเตยค่ะ แล้วก็น้ำตาล เราจะนึ่งไว้ตอนบ่ายๆนะคะ พรุ่งนี้เช้าเราก็จะนึ่งหน้ากะทินะคะ นึ่งใช้ไฟแบบปานกลางถึงแรงค่ะ นี่ก็มาดูคอกมะพร้าวของเรานะคะ มะพร้าวเราลงทีก็เยอะนะคะ สองร้อย สองร้อยลูกค่ะ ถ้าไม่มีก็ประมาณร้อย ร้อยสองร้อยค่ะ แล้วแต่ อันนี้น้ำหอมเขาก็ให้ฟรีนะคะ เจ้าของสวน และแล้วบ่ายสี่โมงทำขนมเสร็จ เราก็มาปอกมะพร้าวนะคะ ปอกไว้ใส่หน้ากะทิพรุ่งนี้ค่ะ คนปอกก็ปอกไปเลยนะคะ วันนี้ปอกมะพร้าวง่ายนะคะ ร่อนมากเลย ไม่มีแตก ลูกสวยมากเลย เราจะปอกใส่ขนมถ้วย และเราก็จะใส่วุ้นกะทิด้วยนะคะ เราจะใส่วุ้นด้วยค่ะ เพราะว่าวุ้นกะทิก็ทำตอนเช้านะคะ ทำสดๆใหม่ๆ ลูกสวยมากเลยค่ะ ปอกไม่แตกเลย อันนี้ลูกเบลเลอร์เลยนะคะ ลูกใหญ่ ยกมือเดียวก็เกือบไม่ไหวค่ะมะพร้าวขนมถ้วยเราก็จะเลือกลูกที่มันแก่ๆนะคะ เพราะว่ากะทิเขาก็จะได้มันๆ ถ้าวุ้นกะทิเราก็จะใช้มะพร้าวแบบลูกขาวๆ ถ้าไม่มีขาวก็ใช้แบบแก่ก็ได้ค่ะ เพราะว่ามัน แต่ว่าแบบแก่มันก็ยังไงล่ะ เราก็ต้องใช้มีดปอกตรงที่เปลือกดำๆเขาออกด้วยนะคะ ทำวุ้นกะทิ เพราะว่าวุ้นของเราก็จะได้ขาว ขาวจั๊วะเลยจ้ะ ก็มีแตกเป็นบางลูกนะคะ แต่ส่วนมากก็จะไม่ค่อยแตก ส่วนมากก็จะปอกเป็นลูกง่ายเลยค่ะ ดูกล้ามเขานะคะ หนาไหมคะ หนามากตะกร้านี้เราจะทำวุ้นกะทินะคะ เราก็จะปอกแบบนี้แหละค่ะทุกวันบ่ายสี่โมงกว่าจะเสร็จก็ห้าโมง บางวันก็หกโมงนะคะ ทำเสร็จแล้วก็ไปทำข้าวหมากต่อค่ะ งานเราก็ทั้งวันเลยนะคะ ตะกร้านี้ทำวุ้นนะคะ ลูกสวยๆเลยไม่มีแตก ช่วงนี้อะไรๆก็แพงนะคะ น้ำตาลก็ขึ้นโลละสามสิบแล้วค่ะ น้ำตาลทราย ส่วนน้ำตาลปี๊บโลละห้าสิบนะคะ โอ้ยแย่มากเลยค่ะ ค้าขายของก็แพง เราก็ขายราคาเดิมค่ะ ลูกนี้ก็ปอกง่ายเลยค่ะ ร่อนเลย ลูกเล็กๆ สวน สวนมะพร้าวนะคะ บางบ้านก็ขึ้นค่ะ ลูกละบาทสองบาทอะไรเงี้ย บางบ้านเขาก็ไม่ขึ้นราคาก็เหมือนเดิม ถ้าจะขึ้นก็ขึ้นพวกน้ำตาล พวกน้ำตาลอย่างนี้ค่ะ น้ำตาลขึ้น น้ำตาลทราย เมื่อ สามสี่ วันก็ใช้โลละยี่สิบหกบาทอยู่นะคะ แต่มาวันนี้ใช้โลละสามสิบ แย่เลยค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่มารับชม พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดี